กัปตัน
ทำอะไรอะ
มาได้เอ็มอะไร
ถ่ายแล้ว
เอ็มอะ
กัปตันทำอะไรนะ
ถ่ายที่
อ่ะรอโกกันไลฟ์ก่อนนะ
เดี๋ยว ถามกัปตันก่อนเลย
ท่านทำอะไรน่ะ
กำลังเชื่อมเหล็กครับ
เชื่อมเหล็ก
เชื่อมเหล็กไปทำอะไร
ถามว่า
กัปตันหายไปทั้งวัน
ไปเลย
สักไง
อะไรวะ เอ้ยอะไรวะจะ
มันเนาะ
ถามอะไรหายไปเลย
ถามอะไรวะ เฮ้ยอะไรเอ้า
หายไปทั้งวันไปไหนกัปตัน
เออ
อยู่บ้านอยู่บ้าน
อยู่บ้านแล้วไม่ถ่ายคลิปกันเลยเหรอ
พอดียายยายน้องอ้อยไม่สบาย ไม่มีคนดูลูกเลย
อืมมาแล้ว
อ้าว เฮ้ย มาแล้วเฮ้ยโกโกไลท์
โอ้มาแล้วโอ้มาแล้ว
โผล่มาแล้ว อ้าวครบองค์ประชุม ประชุมได้
เขาเจ้าคือมีแต่ปากติด
เปิดเปิด
เสียงก่อน
เปิดประชุมเป็นทางการ
ละเมีย
เปิดประชุมแล้วนะ
ใช่
เดี๋ยวแล้วรอรอกูกันไลฟ์ก่อน
ครบองค์ประชุม เปิดประชุมได้
เปิดประชุม เปิดประชุม
ฮัลโหลได้ยินไหมกูกันไลฟ์
โกโก้ไลท์ทำไมเป็นลูกเหรอ
คือมีแต่ปากกับเจ้าติ
กูกันไลฟ์ไม่มีเสียงเลย
ฮะหายไปแล้ว
อ้าวไปแล้ว
อะไรวะ
หายไปแล้ว
หายไปแล้ว
มาแป๊บๆแล้วก็หาย
ว่าจะประชุมอยู่นะ
เฮ้ย มาอีกแล้ว
อ้าวมาแล้วเฮ้ยไม่แล้ว
งง
อ๋อมาแล้ว เมื่อกี้เหมือนมันเงียบๆยังไงไม่รู้เห็นแต่ปากขยับอยู่นะ
โอ้โหได้ยินกันชัดหรือยัง
ได้ยินแล้ว
ชัดแล้ว
โอ้โอเค
ตอนนี้มีสีสาย
เดี๋ยวจะประชุม
อ่ะเปิดประชุมเลย
เข้าเรื่องนะ
โอเค
ครับผม
เปิดประชุม
เข้าเรื่องแล้วนะ
ใช่เรื่องเรื่องที่เราคุยกันไว้น่ะ ประชุมเลย
เรื่องอะไรอีก
ผม ผมในนามพี่ใหญ่จะขอเปิดประชุมในครั้งนี้
ครับ
อ่า
ครับผม
นี่มันต้องมีเบี้ยประชุมนะเนี่ย
เอ่อเรื่องมีอยู่ว่า ฮะ
มันต้องมีเบี้ยประชุมนะ
เลขา
เออเรื่องมีอยู่ว่า
ว่า
พวกคุณพร้อม พวกคุณพร้อมวันไหน
อ๋อ เดี๋ยวเราเช็คคนดูลูกก่อน ตอนนี้ไม่มีคนดูลูกเลย พอดี อ่ายายไม่สบาย น้องสาวก็เลยเฝ้ายาย
อ๋อ อ่า
อืม
ไม่มีคนดูลูกให้เลย
อ๋อ
ยายเข้าโรงพยาบาล
อืม
ยายเข้าโรงพยาบาล
แกแกเป็นอะไร
ครับกำลัง เกี่ยวข้าวแล้วก็เป็นลมคานาข้าวเลยก็หามส่งโรงพยาบาล
โอ้โห
โอ
แดด
้
ยายยายไม่สบาย
อ่า
ก็เลยน้องสาวแฟนต้องไปเฝ้าที่โรงพยาบาลนะนะก็เลยไม่มีคนดูลูก
ตอนนี้หรือยัง
ดีขึ้นยังดีขึ้นยัง
แล้วเป็น เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างกัปตัน
ครับ
ยายยายของน้องไอซ์
เป็น
ก็อาการ
น้องหยาง
ดีขึ้นเรื่อยๆอยู่
คุยโทรศัพท์อยู่
อืม
ใจให้
เป็นกำลังใจให้นะเป็นกำลังใจให้นะ
โทรศัพท์
ครับ
อาอาการดี
ครับ
ดีขึ้นแล้วบ่
แต่ว่า
ดีขึ้นแล้ว
ก็เริ่มดีขึ้นอยู่หัวใจเต้นอ่อน
เป็นความความดันมันหรือเปล่า
ไม่ไม่
ก็น่าจะมีส่วนบ้างแหละ
อืม
มันร้อนด้วยมั้ง
เป็นลมตอนเกี่ยวข้าวเนาะ
ดีที่ว่าจ้างคนไปช่วยด้วยนะเขาก็เลยหามส่งโรงพยาบาล ถ้าไปคนเดียวเรียบร้อย
เออ
ตอนไปโรงพยาบาลอะหัวใจเต้นแบบเบาแล้วก็เขาบอกว่าอะไรอะถ้ามาไม่ทันนี่คือไปเลย มันน็อกแล้วอะ
ครับ
โอ้เอายังไงก็กัปตันก็ดูอยู่กับลูกไปก่อนแล้วกัน ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็ค่อยมา
พูดไปก่อน
อ่าอ่าอ่าเป็นกำลังใจให้เป็นกำลังใจให้
ครับ
ทีนี้เราให้กัปตันอยู่อยู่ดูแลทางบ้านก่อนเนาะ
ครับ เดี๋ยวกัปตันพร้อมแล้วก็ตามเรามา
อ่าแล้ว
ได้ได้ได้
แล้วโกโกไลท์โกโกไลท์ในบริพร้อมมาไหน
ก็
ไอ้เก้าเดี๋ยวทำตามช่วยแม่ก่อน
เดี๋ยวผมทำเตาชุดนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง
ประมาณแป๊บแป๊บนานหรือเปล่า
นี้ แป๊บ
อีกประมาณสักสองสองสามวัน
แป๊บ
<laughs> สองสามวันอ่าถามโกโกไลท์
ไปก่อนนั้นเดือจะไปก่อนนั้นก็ได้ฮะ
โกโกไลท์จะให้ผมไปรับหรือว่าจะขี่มอไซค์ไปเอง
ไม่ผมผมต้องผมต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปครับผม
อ๋อ ขี่มอไซค์ไปเนาะไม่ต้องไปรับใช่ไหม
ซื้อรถเก๋งเลยดีกว่า
แมนครับผม ก็จะเอาโครงรถกับตันนั่นแหละ
อืม
โอ้แบบแบบนี้นี่มันมันขาดองค์ประชุมนะ มันมันประชุมใหญ่ไม่ได้นะถ้า
อืม
ถ้ามาถึงพื้นที่นะผมมีเรื่องที่อยากประชุมกันนอกรอบ
อืม
อ๋อ
ประชุมแบบด่วนเลย
อืม
ใช่ไหม
แต่เราจะมาพูดในในนี้ไม่ได้
อืม เดี๋ยวจะมีคุยประชุมนอกรอบกันอีกเนาะ
ใช่
อ่า เดี๋ยวได้
ก็เลยอยากเพื่อนๆมามาคุย
มากันครบ
มากันครบก่อน
อืม
เดี๋ยวก็องค์ประชุมองค์นั้นเนาะ
อืม
เดี๋ยวยังไงก็ เอ่อกัปตัน
ดูแล
ดูแลแม่ดูแลลูกก่อน แล้วก็โกโกไลท์ในโบธิถ้า
ครับ
ถ้ามาได้นะก็พร้อมวันไหนก็มาวันนั้นเลย
ของผมน่าจะอีกประมาณ ไล่เลี่ยกับโกโกไลท์แหละแหละ
สามวัน
วันนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวผมเคลียร์ธุระเสร็จผมก็จะไปเลยอีกประมาณวันสองวันนี่แหละประมาณสองวัน อีกประมาณสองวัน
ครับ
อืม
ผมผมอยากรีบไปเจอพี่นายมากเลย
ผมอยากรีบไปเจอพี่นายมากเลย
มาสิบ้านอยู่ใกล้ๆกันเราอะ่ะ มาหาผมก็ได้ พรุ่งนี้ผมจะเดินน้ำเข้าบ้านเนี่ย มันต้องมีภาพระทึกขวัญ เดินน้ำเข้าบ้านเป็นครั้งแรก
อ่างั้นผมดูก่อนมันพี่นายนะถ้าเกิดว่า
เอาแบบนี้
อาจจะ
เอาแบบนี้ถ้าถ้าเอ่อในโบธิโกโกไลท์มามาถึงบ้านผมแล้ว
อืม อ่า
เนาะเราก็จะไปหากัปตันกัน
อื
ไปเองก็ได
ม
้
ดีไหม
แกงกระเบ้าคุณแม่
เดี๋ยว
ไป
ด้วย
ผมไปเองก็ได้
เยี่ยมแม่ด้วย
อ๋อ ดีเหมือนกันนะ
เยี่ยมแม่ด้วย
เออ เราไปรวมตัวกันที่บ้านยังพง
แม่
อ๋อมาเยี่ยมแม่ โอเคได้เดี๋ยวแม่ไม่ค่อยอยู่บ้านช่วงนี้แม่เข้าสวน
ได้แม่
อืม
แม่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 คนที่
อ๋อเยี่ยมยายเหรอ
เข้าลงมา เยี่ยมยายนะ
อ๋อโอเคโอเค
อ่า
อืม
ได้ได้ได้
วันก่อนไปเยี่ยมมาละ
แล้วก็
เราไม่นอนบ้านกับตันหรอก เราไปเยี่ยมยายแล้วก็กลับมานอนบ้านเรา
เยอะ เออ ไปเยี่ยมเยี่ยม
โอ้รีบกลับเกินมา
ยายแล้วก็มากลับมานอนบ้านผม
มาพักก่อน
ฮะ
ไม่ได้มากลับไม่ได้หรอกมันเสียเวลา
อืม
ฮะ
แสดงว่ากัปตันก็คิดถึงพวกเราด้วยนะ ไม่ได้
อื ม
ผมมีเรื่องที่จะปรึกษาหารือใหญ่เลยเพราะว่า
มันแบบ มันแบบว่าเรื่องที่เราจะปรึกษากันนะมันแบบว่าโอเวอร์อะนะ
มันโอเวอร์มันมันใหญ่
โอ้โหมากเลยใช่ไหม
ใช่มัน
ใช่
คุยในนี้ไม่ได้ใช่ไหม
มันแบบว่า ไม่ได้หันกล้องมา
ใช่
มันแบบว่าโอเวอร์แบบเนี้ย
แสดงว่า
โอ้ยิ่งใหญ่มากเลย
เราจะมีงานใหญ่แต่ว่าต้องประชุมกันนอกไมค์นอกรอบเนาะ แล้วก็ประชุมต่อหน้ากันเนาะ นั่งประชุมจับเข่าคุยกัน
ใช่
อืม
ไม่จับไม่จับเข่าใครเข่ามัน
ใช่
โอเคสุมหัวกันดีกว่า
โอเคโอเคเดี๋ยวจะรีบไปเลย
โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านช่างพงแล้วค่อยว่ากันอีกที
โอเคครับครับ
ใช่
กล้องน่ะไม่เห็นเลยน่ะนะ
พรุ่งนี้เนาะ
ครับผมโอเค
พรุ่งนี้เอ่ออะไรเนาะ
อะไรพรุ่งนี้อะไรเขาบอกว่ามาลืนพรุ่งนี้ก็วันพฤหัส
พรุ่งนี้อะไร พรุ่งนี้ จะเวลาหนึ่งทุ่มเข้าห้องประชุมด้วย
โอเค
โอเค
ได้ รู้เรื่องกระเบื้องร้าว
เอ นี่ถ้าถ้าไม่ถือโทรศัพท์มาไม่ได้ไม่ได้เข้าประชุมเลยนี่
ประชุม เอาคนนึงหายไปแล้ว
โอเค
เกิน โอเคครับ บ๊ายบาย
โอเคครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคน